สวัสดีครับลีโอ แฟมิลี่มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ลีโอซ้อมมากี่วัน ซ้อมมากี่วัน
สมัครวัน
วัน
พี่อุ้มพี่อุ้ม พี่อุ้ม
<laughs> ซ้อมมากี่วันได้พี่อุ้ม
พี่อุ้มพี่อุ้มครับ
One week one week
One week.
One week.
Yeah, one week.
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟมิลี่เลย
Yeah เลย
มีพี่อุ้มใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
เทรนเนอร์ไอ้กล้วยเชื่อมครับ
โจย
กับ เราพวกในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุ
เท่าไหร่
30
30
สูงเท่าไหร่สูง
160
น้ำหนักปล่อยๆเวทน้ำหนักปล่อยๆกิโล
Wait 58
58
training 58
มวยสไตล์
ไม่มัด
มวยหมัด
มวยมัด
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฟ้ามงคล
ฟ้ามงคล
เคยต่อยเขาไหมเคยไหม
ต่อยคิว
เคยปะเคยเจอยัง
อ่าฮะ
ยังไม่เคย
ไม่เคย
ยังไม่เคยต่อย
ยังไม่เคยเนาะอันนี้ครั้งแรกเลยนะพี่
ไม่ต่อยไม่ต่อยเนี่ย
แล้วรู้ไหมได้ศึกษายังว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไรได้ดูปะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยววันนี้ต่อยเขาตอนบ่าย
ไม่เป็นไร
เจอหมดเวทีเลย
นี่เลยนี่เลย
วินไหมวันนี้วินไหม
Win KO
วินเลยนะ
KO KO
ล่าสุดพี่อุ้มล่าสุดต่อยไว้ไหนมา
ต่อยล่าสุดต่อยที่เนี่ยครับ
วันนั้นต่อยกับ
BM ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้นพี่
เบียมพาเทค
ชนะคะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่เวท
Win
126
126วันนี้ต่อย124เนาะ เมื่อกี้
124
ชั่งแล้ว
ชันแล้ว
ผ่านเรียบร้อย
โอเค
ร่างกายตอนนี้
แข็งแรงแข็งแรง Win KO
วินวันนี้วิน คุมมากี่กิโลคุมกิโล
คุ้ม
one โล
อะไรคุ้ม
one two three
ถามว่าอะไรนะครับพี่
Big money
คุมกี่กิโลคุมกี่
อามัมบา
อ๋อ
กิโล
ลด2 โล
2 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
คาสิโนคาสิโนอามัมบาโอเค KO
<laughs> ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์เนี่ยประมาณ
ประมาณ
ประมาณ30
30-40 ได้คนประเทศ
คอนปาเตส
อยู่ come
อะไร
ฟอร์ม
from
Brasil
บราซิลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
Brasil É, aí todo mundo do Brasil, vou lutar aqui no Omnoi Stadium. Luta principal valendo bônus, hein, galera? Torce aí pro mim, tamo junto.
โอเคขอบคุณครับ
เขาบอกว่าขอโบนัสเยอะๆ
ครับ
โอเค
คาสิโน